หน้าเฟซบุ๊คของฉัน เข้าสู่แอป The Cyberdroid Galaxy Travel เจ้าหนูไซเบอร์ดรอยด์ตะลุยอวกาศ เกมจะมีทั้งหมด ห้า ด่านให้เลือกเล่น แต่ละด่านนั้นจะมีการเก็บสถิติสูงสุดของผู้เล่นไว้ หน้าข้อมูลของฉันจะเป็นหน้าประวัติการเล่นทั้งหมด หน้าของขวัญ หน้านี้เป็นหน้าที่แสดงไอเทมทั้งหมด เราสามารถส่งให้เพื่อนได้ โดยไอเทมเหล่านี้จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป เลือกเพื่อนที่ต้องการจะส่งของขวัญให้ หน้ากล่องของขวัญ เป็นหน้าที่เก็บไอเทมทั้งหมดที่เพื่อนส่งมาให้เรา หน้าช่วยเหลือ จะเป็นหน้าบอกวิธีการเล่นทั้งหมดของเกม เฟรมด้านล่างจะเรียงลำดับคะแนนจากมากไปน้อย กดปุ่มแบ่งปัน เพื่อแบ่งปันเกมสู่หน้าวอลของเฟซบุ๊ก ถ้าเราต้องการชวนเพื่อนให้เข้ามาเล่นเกมนี้ กดที่ปุ่มชวนเพื่อน เลือกเพื่อนที่ต้องการจะชวน กดส่งคำขอ ด่านที่หนึ่ง ด่านยานอวกาศ แบตเตอรี่จะถูกลดลงทันทีเมื่อชนอุปสรรค กลับสู่เมนู ด่านต่อไปป่าต้องห้าม มีวิธีการเล่นเหมือนกับด่านที่หนึ่ง ระวังอย่าให้โดนอุปสรรคต่างๆ ด่านที่สาม จักรกล กดใช้ไอเทมเพื่อป้องกันการชน กลับสู่เมนู ด่านต่อไป ฝนอุกกาบาต ด่านนี้จะมีอุปสรรคไม่มากมาย แต่จะเป็นการฝึกมือให้นิ่ง ให้สามารถหลบฝน เพื่อไปสู่เส้นชัยได้ ด่านที่ห้า เมืองลาวา มีวิธีการเล่นเหมือนกับด่านที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ แต่ความยากง่ายจะแตกต่างกันไป ในส่วนของของขวัญที่ได้ส่งให้เพื่อน จะอยู่ในหน้าเฟรนด์ของเพื่อน และ ที่เราได้แบ่งปันบนเฟซบุ๊กไป จะขึ้นอยู่ที่หน้าวอล เช่นนี้ค่ะ